สวัสดีครับ ที่นี่บริษัทแสงประไพ จำกัดนะครับอยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 081-701-9172 นะครับ วันนี้เราจะพามาชมไม้สักประสานที่ทำประตูได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นไม้สีทูโทนนะเราใช้เป็นอันนี้เป็นไม้แดง นี้ไม้สนป่านะครับเราต้องใช้ไม้สนป่าตัวที่อ่อนหน่อยนะเพื่อที่จะมาตัดกับสีกันตัวนี้นะครับ แนวจะเป็นประตูตัวนี้ นะมาชมตัวนี้นะครับตัวนี้จะ 80 2 เมตรนะครับตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันนะคนละโครงสร้างกันตัวนี้จะเป็นท็อปโต๊ะนะครับ ตัวนี้ ไม่มีแนวขวาง ตัวนี้จะเหมาะสมเป็นท็อปโต๊ะนะครับ มาชมกันนี่เลยรูปแบบ ถ้ามีทั้งลายโมเดิร์น นะ อันนี้จะเป็น70ประตูห้องน้ำนะครับประตูห้องน้ำ เรื่องราคานะเรื่องราคา สอบถามทางแอดมินได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 081-701-9172 นะ ไอตัวนี้เป็นไงนี่ เป็นบานแบบนี้ตรงนี้บานกระจก รูปโค้งนะครับ สอบถามได้เลยนะครับหรือแคปหน้าจอก็ได้นะครับ ตากล้องเดินมานี่หน่อย1 2 3แชะแคปหน้าจอได้นะครับแบบนี้รูปแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นบานคู่นะ ไม้สักประสานเหมือนกันนะครับ เนี่ย บานคู่เลย เนี่ยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียด ทางแอดมินได้เลยนะ เป็นออกแนวโมเดิร์นนะครับ ราคานะ ที่คำนวณดูนะบานหนึ่ง ไม่น่าเกิน 7,500 นะครับไม่น่าเกิน 7,500 เลย ไอ้ตัวนี้บานสูงแหละ ตัวนี้นะเป็นไง โมเดิร์นไหมนะครับใช้ไม้ประสานนะเนี่ย ปอเจ็บมือนะครับ แคปหน้าจอได้นะครับตัวนี้จะเป็นบานเดี่ยวหรือจะเป็นบานคู่ก็ได้เนี่ยเรามาทับกันตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วแต่ เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประสาน นะครับใช้ไม้ประสานทำ บานหนึ่งเฉลี่ยแบบที่กะดูนะไม่น่าเกิน 7,500 บาทนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้นี่ก็ไม้ประสาน นะครับ พี่น้องนะครับร่วมอาชีพนะครับท่านใดสนใจและผู้ที่สนใจนะครับและลูกค้าคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อทางเราได้นะครับ บริษัทแสงประไพนะครับผู้ผลิต และจำหน่ายไม้สักแปรรูป ไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยรวมถึงผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ งานสักประสานนะครับแข็งแรงทนทานครับผม นะครับมาชมกันแบบนี้ก็เหมือนกันตัวนี้นะครับจะมีความสูงหน่อยนะ ตัวนี้จะ2 เมตร 20นะ2 เมตร 20ราคา ถ้าไอตัวนี้อยู่ประมาณ2 เมตรนะที่บอกอยู่ ราคาอยู่ไม่น่าเกิน 7,500 นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเลยนิดนึงนะครับเลยนิดนึงแล้วแต่แบบด้วยนะแล้วแต่แบบนะครับตัวนี้แล้วแต่แบบ โอเคนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับแสงประไพยินดีให้บริการครับผม ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ